สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้พวกเราสามคนอยู่ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนนะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับงานเสวนาที่ยิ่งใหญ่นะครับงานที่ชื่อว่าพลิกชะตาฝ่าวิกฤตครับเป็นงานที่รวบรวมเอาวิทยากรหลากหลายสาขา
ครับ
มีทั้งสินแส มีทั้งนักภูมิศาสตร์ มีทั้งวิชาการการเงินการธนาคาร มีทั้งนักเศรษฐศาสตร์ เรียกว่างานเดียวรวบรวมเอาสุดยอดความรู้ให้ทุกคนสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับพี่ดูก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่างานนี้เนี่ยมีที่มาจากอุทกภัยน้ำท่วมครั้งที่แล้วนะครับซึ่งก็เกิดกับพี่น้องทั้งประเทศนะครับรวมถึงคนกรุงเทพพวกเราเองด้วย
ครับ ใช่ ใช่
ครับ
แน่นอนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่มีแค่ด้านทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวนะครับสิ่งที่หายไปอย่างมากสูญเสียไปอย่างมากก็คือกำลังใจนั่นเองครับ
ซึ่งทอล์กโชว์ในวันนี้ครับเราจะมีสาระดีๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการตั้งสติมาฝากกันด้วยนะครับให้ทุกคนมีกำลังใจในการพลิกฟื้นชีวิตอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อมีสติแล้วเราก็นำปัญญาไปหาสตังค์กันครับ
เอาละครับงั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการเรียกสติจากคำเทศนาของพระมหาสมปองตาลปุตโตกันครับ
ครับ
เจริญพรสาธุชนทุกท่าน ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่เราก็เรียนรู้กันมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว ทุกข์ก็อาจจะเกิดจากน้ำท่วม เกิดจากความผิดหวังหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการทำงานมากมายเหลือเกิน สมุทัยอะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ล่ะ ปีที่แล้วน้ำท่วม สาเหตุอาจจะมีจากหลายแง่หลายมุมทางด้านวิชาการทางด้านหลายสิ่งหลายอย่าง อาตมาทราบลึกๆว่าทำไมน้ำท่วม ทำไมถึงทราบคะ โดยพื้นฐานเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน งั้นอาตมาจะมาที่นี่ทำไมนะโยมนะ มีโอกาสดีครับ ปกติก็เทศประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง เจ เอส แอล บอกว่าสิบนาทีครับพระอาจารย์ อาตมาบอกว่าสองอย่างโยม หนึ่งอาตมาไม่ไป สองถ้าไปต้องเพิ่มเวลาให้อาตมา จริงๆแล้วแหมก็ เจ เอส แอล เจ้าของเดียวกันกับ Johjai ผู้ปลุกปั้นเรามา ฉะนั้นแล้วเราก็ยินดีฮะ แล้วก็มีโอกาสได้พบกับครูบาอาจารย์หลายท่าน พอเห็นหน้าตาปุ๊บอยากมาทันที ปีที่แล้วแม่น้ำก็คุยกันโยมได้ยินไหมจ๊ะ ไม่ได้ยินถ่ายทอดได้ฟัง ปิงวังว่ายังไงโยมน่าน มวลใหญ่เชียวจะไปไหนเหรอ เราว่าจะไปนครสวรรค์นะตัว ต่อไปก็จะเข้ายุทธยาไปเยี่ยมนิคมอุตสาหกรรมให้หมดเลย ต่อไปจะเข้าลำลูกกาปทุมธานี อ๋อปทุมธานีที่มีคำขวัญแปลกๆก็เหรอ คำขวัญว่ายังไง กฎมีไว้แหก บิ๊กแบ็กมีไว้กรีด รื้อหมดเลย นี่เธอจ่อแล้วนะเธอไม่เข้ากรุงเทพไปเลยล่ะไม่ได้เข้ากรุงเทพต้องรอพี่ใหญ่เจ้าพญาป่าสักก่อน ถ้าเข้ากรุงเทพจะไปไหนก่อนไปวัดสร้อยทองวัดพระมหาสมปองก่อนเลย ท่านอยู่ติดพี่ใหญ่เราเจ้าพญาไม่ไปรัชดาซอยสี่เหรอรัชดาเข้าไม่ได้เขามีวัดศักดิ์สิทธิ์วัดอะไรวัดโพโพอะไรโพไซดอน นั่นมันอาบอบนวดเสียฟอร์มคนกรุงเทพมากเลยปีที่แล้วแย่งกันซื้อน้ำดื่มโยมทุกคนทุกท่านโชคดีท่านผู้ว่ากทมออกมาประกาศด้วยความชัดเจน ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็น้ำท่วมให้จุดเลยนะครับเป็นดอนเมืองสายไหมสรุปง่ายๆแต่มารวมความได้ว่าไม่ต้องแย่งกันซื้อน้ำดื่มครับน้ำที่ท่วมสามารถตักมาดื่มได้เลย เพราะได้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว องค์การอาหารและยาล่ะครับอยุธยา ไม่เหมือนท่านนายกประกาศชัดเจนไม่ต้องห่วงนะคะน้ำท่วมเอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่อะไรครับบ้านท่านน้ำก็เข้าแหมน้ำท่วมก็แค่ตะตุ่มเราคนกรุงเทพสบายใจจังเลยครับแต่เรายืนอยู่บนหลังคานะ พูดเหมือนท่านผู้ว่านครปฐมเลยพี่น้องพุทธมณฑลสายสี่สายห้าไม่ต้องกังวลใจนะครับน้ำท่วมก็แค่ตะตุ่มตะตุ่มเล่าเลยคะตะตุ่มพระประธานพุทธมณฑลครับ นั่นห้าเมตรเลยนะครับผม พระองค์ท่านสูง สิบห้าจุดเจ็ดแปดห้า เมตรทำไมรู้ลึกจังอยู่ที่นั่นสามปีทำงานที่นั่นอาตมาก็เป็นหนึ่งคนที่ไปซื้อน้ำดื่มหนึ่งคนหนึ่งแพ็คโยมมาจำกัดเราแพ็คเล็กมีหกขวดทีมงานอาตมาทั้งพระทั้งโยมสิบกว่าคนสิบกว่ารูปโอ้ซื้อมาฉันรูปเดียวเดี๋ยวเขาว่าเอาเดินไปหาพนักงานขายคุณโยมอาตมาพระมหาสมปองหลวงพี่มาแล้วสรุปแว่สรุปแว่สรุปว่าก็หกขวดเหมือนกันละค่ะ ชื่อเสียงไม่มีผลต่อการซื้อน้ำเลย จะสั่งสมมาให้เมื่อยตุ้มทำไมเนี่ยถ้ามีประโยชน์ขนาดนี้ ทุกคนทุกท่านมีประกาศแปลกๆนะช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วหน้าปากซอยโยมมีไหมวัดอาตมาเริ่มเลยจากหน้าปากซอยเข้าวัดประกาศน้ำที่จะเข้าซอยนี้ไม่ต้องเข้ามาแล้ว เพราะน้ำเต็มซอยแล้ว หากคิดจะลงทะเลกรุณาไปซอยอื่น วงเล็บกกนย่อมาจากกูกลัวน้ำ มาเยอะเหลือเกิน ช่วงนั้นนักมวยก็ไม่ค่อยจะซ้อมมวยช่วงน้ำท่วมทำไมล่ะคะกระสอบทรายหายหายไปไหนคะเอาไปอุดน้ำหมดแล้ว น้ำท่วมมาพร้อมกับน้ำจิตน้ำใจเห็นไหม Google เขาบันทึกเลย คำว่าน้ำท่วมเป็นคำที่ค้นหามากที่สุดมาก่อนซิมซิมิตั้งนานทุกคนทุกท่าน จู่ๆก็ไปพิมพ์ชื่อให้เขาด่าเราไปพิมพ์ทำไมเนี่ยทุกคนทุกท่าน น้ำท่วมคนออกมาช่วยเหลือกันอย่างน่าอัศจรรย์เขาชอบจัดอันดับทุกคนทุกท่านเขาก็จัดกันไปหมวดบันเทิงเริงใจ เขาก็มีหลายนะมีสิบอันดับด้วยกันหนึ่ง คันหูโอ้แรงมากเลย สองคนอวดผีสามกินตับก็ว่าไปสิบอันดับคนไทยออกมาช่วยเหลือกันอย่างน่าอัศจรรย์ลูกศิษย์หลวงพ่อปิยะโสพลวัดพระรามเก้าออกลงพื้นที่ คุณยายอยู่ชั้นสองเรื่องชั้นสองนี่เป็นประเด็นมากเลยยกของไปชั้นสองบางคนเครียดมากบ้านมีชั้นเดียว หลายคนอยู่คอนโดชั้นแปดเพื่อนอาตมาเป็นฆราวาสย้ายของมาชั้นสองชั้นสองเดือดร้อนหมดเลย เข้าห้องก็ไม่ได้ของเต็มหน้าห้องเลย เลยต้องประกาศใหม่ยกของไปที่สูงคุณยายอยู่ชั้นสอง ฆราวาสก็ไปกับท่านด้วยยายยายโยนเชือกลงมาเลยยายโยนเชือกลงมาเลยจะได้เอาของขึ้นไปให้คุณยายโยนตุ๊บลงมาหมดเลย อ้าว แล้วเจ้าของขึ้นไปให้ยังไง โยนมาปลายเดียว สุดท้ายท่านฉลาดมากเลยก็ให้โยมปีนเอาเชือกไปคืนคุณยายแล้วให้โยมปลายเดียวลงมาแล้วคุณยายเป็นอัมพฤกษ์ด้วยดึงของขึ้นก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ได้ช่วยเหลือนะโยมคนออกมาช่วยเหลือกันอย่างน่าอัศจรรย์ บางทีความทุกข์มันมาพร้อมกับความสุขจู่ๆก็ไปแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมโลกหรือ เจ เอส แอล ก็ไปแล้วเอาของไปแจกจู่ๆดารงดาราก็เอาของมาให้จู่ๆแพนเค้กก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ถ้าน้ำไม่ท่วมไม่ได้เห็นนะเนี่ย ตั้งแต่เจาะใจเดอะโมเมนต์สองแล้วฝากเอาไว้เวลาเหนื่อยเวลาท้อสี่คำบางคนจำไม่ได้ทวนให้วันนี้คุณอย่าทำนมหกหรือยังอย่าท้อเมื่อพลาดพลั้งโดนน้ำท่วมคุณแม่คนหนึ่งเขียนจดหมาย ไม่ตายหาใหม่ได้ใช้กับครอบครัวเราไม่ได้เพราะเราไม่เคยพังทลายเพราะน้ำขนาดนี้ ลูกคนหนึ่งจบปริญญาโทแล้วล่ะแต่ยังไม่มีงานทำเขาติว่าอ้วนเกินไปไม่มีใครรับเข้าทำงานนะคุณแม่ก็เขียนจดหมายคนเดียวนะลูกนะแม่คงต้องจากไปก่อนอย่าลืมไปรับตังค์ห้าพันด้วยลูกยังอุตส่าห์มีจำได้อีกลูกก็ไปรับไป คำพูดว่ามีลมหายใจอยู่ใช้หาใหม่ได้ใช้กับเราไม่ได้พอเราไปปฏิเสธถ้อยคำดีๆที่เป็นกำลังใจสุดท้ายชีวิตก็จากไปทุกคนทุกท่านฉะนั้นวันนี้นอกจากพระแล้วแล้วก็มีวิทยากรอีกมากมายครูบาอาจารย์หลายท่านที่จะมาบอกโยมจากหลายสาขาฟังแล้วบางอย่างอาจจะน่าตกอกตกใจอู้ได้ยินแล้วเราจะเป็นยังไงน้ออันตรายหรือเปล่าอย่าท้อเมื่อพลาดพลั้งทำความหวังขึ้นมาใหม่เพราะที่นี่เรามานั่งเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมใจให้พร้อมที่จะรับทุกคนทุกท่านนมนานสักปานใดหกล้มไปเพียงชั่วคราวเขาบอกบางสิ่งไม่ควรจำถ้ามันทำให้ใจเจ็บแต่บางสิ่งก็ควรเก็บถ้ามันเป็นความเจ็บที่น่าจำฉะนั้นอะไรที่ดีน่าจดจำต้องเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมพร้อมยังไงเห็นไหมบางคนไม่มีเงินบริจาคแต่หนูมีสติปัญญาค่ะหนูแนะนำนะคะอย่าไปถ่ายลงน้ำนะคะเดี๋ยวเชื้อโรคมันจะตีกลับนะคะอันตรายค่ะเราทำไงครับถ่ายใส่ถุงดำค่ะโรยปูนขาวมัดปากถุงให้แน่นแล้วก็ไปกองไว้นะคะถ้ามันมากนะครับก็เอาไปทิ้งได้บ้าง น้ำไหลแรงเรือไหลแบบเรือมันจะล้มโยมไหลไปตามน้ำเขาไม่สามารถจะเอาเรือเข้าไปได้เขาก็ปล่อยถุงยางชีพลอยไปตามน้ำ โยมเอ้ย เจ เอส แอล ก็ชัดเจนว่าเป็นถุง เจ เอส แอล ช่องสามก็ชัดเจนไอ้ถุงดำนี่ของช่องไหนหนึ่ง เอาเอาตั้งสองถุงเลยละสงสัยเป็นของจานดำแล้วมั้ง โยมเดือดร้อนพระก็เดือดร้อนน้ำท่วม เรือเข้าไม่ได้น้ำไหลแรงฮอบินมา ขอเอ่ยอนุญาตนิดหนึ่งไทยรัฐลงหน้าหนึ่งเลยโยมจีวรโบกเลยจากพระที่อยุธยาทำไมไม่สำรวมคะโอ้ยโยมเอ้ยช่วงหิวสำรวมกองไว้ก่อนโยมเอ้ยพออิ่มแล้วก็สำรวมต่อก็ไม่สายอาบัติเล็กน้อยอย่างน้อยก็ไม่เต้นโคโยตี้ไม่ทอดแหก็โอเคแล้วนะ ไม่ได้ถีบโต๊ะถีบเสาก็โอเคแล้วจีวรโบกเลยโยมก็น่ารักมากทำบุญขั้นสูงประเคนมาจากฮอเลยตกตุ๊บลงกลางน้ำพระเหน็บจงกระเบนภาษาอีสานเอิ่นเหน็บกระเตียวกำลังจะพุ่งเหลาไปเอาโยมโยมน่ารักมากเลยพายเรือมาไม่ใช่กิจของสงฆ์จบเลย ถ้าโยมหมั่นไส้พระรูปไหนอยากให้ท่านขาดความมั่นใจมาเลยไม่ใช่กิจของสงฆ์ท่านจะขาดความมั่นใจในตัวเองทันทีโยม ให้โยมประเคนสิเดี๋ยวก็อาบัติหรอกหลวงพี่โอ้เป็นห่วงพระ พายเรือไปเอาถุงยังชีพพระก็ยืนรออยู่นึกว่าจะมาประเคนไปเลย เริ่มแย่งอาหารพระแล้ว แสดงว่าหนักแล้วนะเนี่ยวิกฤตนะเนี่ยในทุกพลิกชะตาฝ่าวิกฤตถึงได้มาในวงการนี้ส่งตัวแทนมาหนึ่งรูปฉะนั้นอะไรดีๆก็จดจำคนมาช่วยเหลือกันคนมีน้ำใจต่อกันจดจำบางสิ่งไม่ควรจำถ้ามันทำให้ใจเจ็บอันไหนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบางคนไม่ตายเพราะน้ำท่วมตายเพราะฆ่ากันตายทะเลาะกันอันนั้นก็อย่าไปจำแต่บางสิ่งก็ควรเก็บถ้ามันเป็นความเจ็บที่น่าจำบางทีความเจ็บความทุกข์ทำให้เราเห็นความสุขเห็นธรรมะได้ง่ายขึ้นจริงไหมโยม สุดท้ายพนมมือขึ้นฝากข้อคิดเอาไว้ สุดท้ายอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอยากมีความสุขความสุขมันอยู่ที่ว่าเราไม่มีปัญหาความสุขอยู่ที่ว่าเรามีปัญหาแต่เราจัดการกับปัญหานั้นๆได้มีปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวก็คงมีคนมาแนะนำมีปัญหาเรื่องจะทำธุรกิจยังไงเดี๋ยวมีท่านมาแนะนำมีปัญหาเรื่องชะตาราศีโอ้มีคนมาแนะนำมากมายหลากหลายเหลือเกินวันนี้อาตมาก็ฝากเอาไว้ธรรมะมากมายหลายข้อ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อให้สั้นที่สุดภิกษุทั้งหลายขอให้เธออยู่ด้วยความไม่ประมาทคือมีสตินั่นเองว่าตามขอให้มีสติในสต็อก ดังคนนี้โยมอาตมาไม่ได้ดังใจเลยนะโยมนะ ขอให้มีสติในสต็อก ถ้าเราไม่มีสติในสต็อก ระวังจะช็อกและน็อกก่อนหมดสติ เอามือลงได้ไม่อยากช็อกไม่อยากน็อกหมดสติต้องมีโยนิโสมนสิการฟังอะไรแล้วใคร่ครวญพิจารณาแล้วกลับไปมีพลังใจในชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราต่อไปโชคดีมีความสุขตลอดปีมังกรทองทุกคนทุกท่านเจริญพร
เวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนบุคคลเปลี่ยนนะครับแต่มันจะมีทิศทางที่ใกล้เคียงกัน และใน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ไอ้ตำแหน่งดาวเสาร์เนี่ยมันกลับมาอยู่ที่เดิมยังมีดาวอีกดวงหนึ่งดาวที่ว่านั้นเนี่ยคือดาวพฤหัสนะฮะดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยถ้ามาเจอกันเนี่ย เป็นเรื่องทุกครั้งถ้าถามผมในเชิงดวงผมบอกว่าปีนี้น้ำเท่าเดิมดังนั้นผมเชื่อว่าน่าจะ
ฟันธงปีห้าห้าน้ำท่วมหรือไม่ท่วม ปีที่แล้วคุณดูบอกว่าไม่ท่วม นะส่วนใหญ่คนที่ไม่ท่วมปีสามแปดจะท่วมปีที่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นคุณดูปีที่แล้วไม่ท่วมมันก็จะอาจจะท่วมปีนี้ หลายคนสงสัยว่าโอ้โหเขื่อนน้ำเต็มเลยเอาอีกแล้วปีนี้อาจารย์
เราก็เห็นใจท่านมากเลย เราจึงได้ไปพยายามประสานงานติดต่อหลาย ๆ ท่านเลยบอกว่าก็ ไอ้โปรแกรมต่างๆที่ฝอยเอาไว้เยอะไปหมดเลยเนี่ยพอถึงเวลาไปติดต่อจริงแล้วมันไม่ได้ อันนี้เนี่ยค่ะทางแบงก์ชาติเราก็มีการตั้งสิ่งที่เราเรียกว่าศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน